วันนี้เราจะมากางเต็นท์กันที่นี่
วันนี้เราจะมากางเต็นท์กันที่นี่
ก่อนจะไปกางเต็นท์จริงหนึ่งวันวันนี้ขอซ้อมกางก่อนเพราะว่าไม่ได้กางเต็นท์มาสามปีแล้ว ลืมวิธีกางหมดแล้ว แล้วเชือกมันผูกยังไงวะเนี่ย เช้ามืดแล้วยังฝึกกางเต็นท์ไม่เสร็จเลย ยกขึ้นรถแล้วลุยกันเลยวันนี้ เติมพลังก่อนไปใช้แรง เอ้า ยังไม่ได้ท่ายเลยตัวเองนี่รีบจริงๆเลย
ก็คนมันหิวอะ
ขอให้อากาศแบบนี้ทั้งวันเถิด
อากาศดีมากเลยอะ
โอ้ย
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 อุ้ยป้าดูเป็นลม
เราจะมาดื่มด่ำธรรมชาติกันใช่ไหม
ใช่
ใช่โห นี่ไม่ใช่รถเก๋งเลยเนี่ย เป็นรถบรรทุก
ใช่
ถึงแล้วครับลานกางเต็นท์ของเรา ชอบไหมครับที่นี่
ชอบน่าอยากมาอีกอะจะได้เล่นน้ำไม่เย็นสบาย
เสร็จสักทีสามชั่วโมงกว่าจะได้นั่งพัก
ของพวกเรามาครบแล้วเวก็กินมันไก่อีกครั้ง
อืม
ตอนที่อยู่บ้านก็กินมันไก่
น่าจะเป็นไกลอยู่แล้วเนี่ย
พอดี ใช่
โอ๊กโอ๊กโอ๊ก
อ่ะ มื้อเย็นของเราซุกี
โอ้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 
้
อืบ น้ำเย็นน่ะ
ไม่ยิน ทุกคนดูนี่ภูเขาล้อมรอบเราเลย นี่ อันนี้ภูเขาใหญ่สุด นี่มีลงแล้ว
เย้ วันนี้ได้เล่นน้ำทริปที่แล้วไม่ได้เล่นน้ำด้วย
คลิปหน้าจะไปไหนต่อ ฝากกดติดตามไม่ถึงสามล้านเลยหรือสี่ล้าน ถ้าถ้าอยากให้ทำคลิปอะไร ก็กดติดตามแล้วบอกมาว่าจะทำคลิปอะไร บอกกันได้เลยนะ บ๊ายบาย
โอ้ยยกช่องให้เลย